Bigstart สตาร์ทความคิดเป็นนวัตกรรม สู่การลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ นวัตกรรมวันนี้ครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของปิ่นโตครับ ปิ่นโตแบบเดิมแบบนี้ไปครับ มาแบบใหม่ครับนี่ ชื่อว่าปิ่นโตตามสั่งครับ นั่นแน่มันเจ๋งยังไงครับ ไอเดียของปิ่นโตตัวนี้นะครับ เกิดจากน้องๆนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับ ไปฝึกงานในโรงงาน ผลปรากฏว่าซื้อกับข้าวไปตอนเช้าพอถึงตอนเที่ยงกับข้าวบูดครับ โอ้โหครับ ก็เลยเกิดไอเดียว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ กับข้าวนี่นะครับยังรักษาความอุ่นและไม่บูดครับ ไอเดียเกิดจากครับที่โรงงานครับมีรุ่นพี่ครับ ก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยง เขาจะเอาปิ่นโตของเขาครับไปแขวนไว้ตรงเตาของโรงงานนะครับ แล้วก็เตามีความร้อนอยู่ก็ทำให้อาหารในปิ่นโตของเขาอุ่นไปด้วย พอเกิดไอเดียอย่างนี้ปุ๊บครับก็เลยจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำปิ่นโตแบบว่าสามารถอุ่นได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเกิดไอเดียนี้แล้วก็ทำมาเป็นปิ่นโตรูปแบบใหม่ครับ ที่ชื่อว่าปิ่นโตตามสั่งนะปิ่นโตตัวนี้นะครับความสามารถของมันก็คือสามารถที่จะ เก็บได้ทั้งนะครับ ความร้อนแล้วก็ความเย็นเอาง่ายๆครับ ชั้นสุดท้ายของปิ่นโตนะครับใส่ในเรื่องของอุปกรณ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ชาร์จแบต ชาร์จแบตเสร็จครับ เอามารองปิ่นโตอีก สาม ชั้น หลังจากนั้นครับ สามารถที่จะอุ่นเป็นกับข้าวร้อนเก็บไว้ได้ถึง ห้า ชั่วโมงครับ รวมไปถึง เรื่องของความเย็นก็ยังรักษาความเย็นได้ยาวนานเช่นกัน นี่คือเป็นไอเดียหนึ่งครับของน้องๆนักศึกษาครับ ใครที่ชื่นชอบปิ่นโตรูปแบบนี้ และอยากที่จะ ทานกับข้าวอุ่นๆทุกวัน แน่นอนครับมาช่วยกัน กด Big Vote และกดไลค์ได้เลยครับ